สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีเมษทุกท่านนี่เป็นคลิปประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเรื่องมีราวมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับโดยเฉพาะชาวราศีเมษในยุคโควิดอย่างนี้สิ่งหนึ่งที่ซ้อจะฝากเตือนนะนะก็คงไม่พ้นเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องเงินในกระเป๋าของตัวเองนะครับเพราะมันมีเกณฑ์ในเรื่องของการซ่อมรถซ่อมบ้านนะครับแก่ดวงชะตาค่อนข้างรุนแรงฉะนั้นชาวราศีเมษนะครับใครที่จะซ่อมรถซ่อมบ้านก็คงต้องมองเงินในกระเป๋าตัวเองไว้นิดนึงนะครับไม่นั้นอาจจะบานปลายและอาจจะ รายรับที่เข้ามานั้นอาจจะไม่ทันกับรายจ่ายที่สูญเสียออกไปและหลายๆคนนะครับชาวราศีเมษนอกจากซ่อมรถซ่อมบ้านแล้วยังต้องพึงระมัดระวังในเรื่องของการใช้ยวดยานพาหนะต่างๆบนท้องถนนเพราะว่าในเรื่องของการซ่อมรถนั้นอาจจะหมายถึงอุบัติเหตุได้หรือไม่ก็บอกว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันและที่สำคัญที่สุดนะครับชาวราศีเมษยังมียังมีดวงดาวที่บ่งบอกถึงความวู่วามและ การที่กระหายที่จะใช้จ่ายเงินนะครับทั้งที่ว่าเงินในกระเป๋านั้นอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากมายนักแต่ก็ดีตรงที่ว่าดาวการเงินของชาวราศีเมษในตลอดเดือนมีนาคมนี้ถือว่ามีกำลังที่ดีแก่ดวงชะตาฉะนั้นก็ยินดีกับชาวราศีเมษด้วยว่านะครับในเดือนมีนาคมอย่างนี้ มีทั้งรับมีทั้งจ่ายดีกว่ามีแต่จ่ายแล้วไม่มีรับนะฮะฉะนั้นเรื่องเงินเรื่องทองในเดือนมีนาคมนี้ยังคาดหวังในเรื่องของเงินเงินทองทองได้หรือไม่คาดหวังได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรายได้การค้าการขายหรือการคาดหวังในเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินใดๆในดวงชะตาในเรื่องเงินเรื่องทองก็ถือว่าคาดหวังได้เช่นกันพอมองไปในเรื่องของดาวการงานนะครับชาวชาวราศีเมษซอต้องขอบอกงี้นิดนึงว่า สิ่งหนึ่งที่ซ้อเป็นกังวลใจก็คืออารมณ์นะครับของชาวราศีเมษนะครับพอได้อสิธาตุของธาตุลมเข้ามาแก่ดวงชะตาฉะนั้นคนที่ได้อสิธาตุของธาตุลมนะครับรู้กันอยู่นะครับธาตุลมมันลมเพลมพัดนะครับน้ำขึ้นน้ำลงฉะนั้นการทำงานหรือการดำเนินชีวิตในมิติโดยรวมของชาวราศีเมษก็คงต้องพึงระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์และความวู่วามแต่อย่างไรเสียดาวศุภเคราะห์ก็ยังโคจรและสัมพันธ์ให้คุณแก่แก่ชาวราศีเมษในเรื่องของการงานฉะนั้นชาวราศีเมษยังมีโอกาสในความสำเร็จนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานในเดือนมีนาคมนี้ใครที่คาดหวังทั้งเรื่องเงินทองคาดหวังทั้งเรื่องของการงานก็ยังมีรักมีลุ้นอยู่มากพอสมควรนะครับพอมองไปในตรงส่วนของเรื่องของความรักความใคร่นะครับชาวราศีเมษต้องซ้อบอกแล้วว่า อารมณ์ของชาวราศีเมษจะเป็นใหญ่พอมันเป็นใหญ่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะมันจะไปกระทบกระเทือนกับการครองคู่ของชาวราศีเมษอย่างรุนแรงฉะนั้นชาวราศีเมษต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาของตัวเองและอารมณ์ของตัวเองเอาไว้ให้มากเพราะไม่ใช่ว่าคุณจะมีอารมณ์แต่ฝ่ายเดียว คู่ครองของคุณใช่ว่าจะยอมคุณนะฮะหมายความว่าจะมีการตอบโต้กันอย่างรุนแรงทั้งคำพูดและอารมณ์อาจจะมีการพังข้าวพังของกันเลยไหมตอบไม่ได้พอมองในเรื่องของคนโสดนะครับก็คงต้องขอบอกว่าชาวราศีเมษนั้นรอใจเย็นๆอีกนิดนึงนะครับสำหรับคนโสดเพราะว่าดวงดาวนั้นอยู่ในองศาที่ถึงจะดีแต่การทำมุมสัมพันธ์ที่จะไปเกาะเกี่ยวกับดาวศุภเคราะห์นั้นไม่โดดเด่นฉะนั้นนะฮะใครที่ได้มาในช่วงนี้เป็นช่วงชิงรักหักสว่างฉะนั้นคนโสดก็ดีคนไม่โสดก็ดีนะครับก็อาจจะมีกลิ่นไอของความวุ่นวายในเรื่องของความรักมากพอสมควรขอให้โชคดี